มีชาวบ้านค่ะไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าในสวนยางพาราไปเจอรอยเท้าเหมือนรอยเท้าเสือ
โอ้
เจ้าหน้าที่ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ เจ้าหน้าที่บอกว่าลงไปตรวจสอบและที่สวนยางพาราบ้านบาแตตูแงหมู่ที่2ตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาคุณผู้ชมคะแล้วเจอเป็นรอยเท้าจริงๆ
อุ๊ย
เป็นรอยเท้าสัตว์ขนาดใหญ่ คาดว่าเป็นเสือโคร่งมลายูน้ำหนักกว่า 200 กิโลกรัม
โอ้โฮ อุ๊ยเดี๋ยวก่อนมันชัดแบบนี้เลยเหรอ
มันชัดมากค่ะพี่ก๊อฟแล้วก็พอเอาแบบไปวัดอ่ะมันใหญ่มากจริงๆนะคะ
อุ๊ยตกใจ ครับ
เจ้าหน้าที่เป็นหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติบางลางค่ะพร้อมด้วยทางอส.ชุดคุ้มครองตำบลทานน้ำทิพย์ อู้นี่ ไม่ใช่แมว
โอ้โฮ
เพราะมันใหญ่มากนี่ลึกอู้
อุ๊ยใหญ่ กี่เซนน่ะเมื่อกี้
มันใหญ่และคือรอยเท้ามันลึกหมายความว่าน้ำหนักมันเยอะ
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ๆๆๆๆประมาณเท่าไร5นิ้วไหมเมื่อกี้มองไม่ทัน
ขอภาพรอยเท้าอีกนิดนึงได้ไหมอ่ะ
คือดูจากเท้าก็พอจะเดาออกว่ามันตัวใหญ่มากนะ
ใช่ค่ะตัวใหญ่และน้ำหนักเยอะ
จริง
ชาวบ้านบอกเลยว่าไม่กล้าไปกรีดยางในสวนยางนี่
ครับ
5 นิ้วใช่ไหมคะ
ประมาณ 5 นิ้ว โอ้โฮ
คือเป็นใครใครก็กลัวไม่กล้าเข้าไปเลยกลัวจะไปเจอตัวเป็นๆขึ้นมา
ใช่
จากการตรวจสอบนะคะรอยเท้านี้เป็นรอยเท้าเสือโคร่งมลายูน้ำหนักกว่า200กิโลกรัม และในรัศมี1กิโลเมตรแถวๆนั้นเจอรอยเท้าแบบนี้หลายจุดมาก
ครับ
แต่ยังไม่เจอรอยเท้าใหม่เพิ่มนะคะเป็นรอยเท้าเดิมที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวในระยะรัศมี1กิโลอะค่ะ
ครับ
ก็เลยคาดว่าเสือตัวนี้ เดินผ่านมาระหว่างติดตามล่าเหยื่อแต่ไม่น่าจะวนเวียนอยู่บริเวณนี้เจ้าหน้าที่ใช้คำว่าเขาแค่เดินผ่านมา
โอ้โฮ
แค่เดินผ่านมาเราก็ใจหาย
จริง อู้ถ้าเห็นทำยังไงดีเนี่ย นึกภาพไม่ออกเลยอะ
ทำตัวไม่จริงค่ะ เสือแค่เดินผ่านมาระหว่างที่กำลังล่าเหยื่อแต่ไม่ได้มาปักหลักอยู่บริเวณแถวนี้แค่เดินผ่านมาแล้วคาดว่าน่าจะผ่านไปเลย สาเหตุนะคะที่สัตว์ป่ามาในพื้นที่บริเวณดังกล่าวคาดว่าเป็นสัตว์ป่าจากประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ข้ามมาฝั่งไทยเกี่ยวกับเรื่องของสัมปทานป่าไม้
อ้อ
สัตว์ป่าก็เลยอพยพมาฝั่งไทยเสือก็ตามเข้ามาเพื่อมาล่าเหยื่อเหมือนกับในพื้นที่ฝั่งไทยจะมีเหยื่อมากขึ้น
ครับ
เหมือนเพื่อนบ้านเขามีอสัมปทานทำป่าไม้พื้นที่ป่าเขาก็ลดน้อยลง
ครับ
สัตว์ต่างๆก็มาบ้านเรา
อืม
ดังนั้นสัตว์ที่ต้องล่าเหยื่อก็ตามเข้ามา
มาหากิน
ล่าเหยื่อในบ้านเราค่ะแล้วตรงนี้เป็นรอยต่อชายแดนไทยมาเลเซีย ก็เคยเจอเสือจากฝั่งมาเลเซียข้ามมาที่ประเทศไทยเกือบทุกปี แต่เบื้องต้นตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ได้เจอรอยเท้าเสือเพิ่มนะคะเจอแค่รอยของเสือตัวนี้แหละ แต่ยังไม่เจอตัวเสือ ก็เลยคาดว่าอาจจะแค่เดินผ่านแล้วไปแล้วเลยหรือเปล่า ถ้าเจอรอยเสือรอยเท้าเสือเพิ่มอันนี้จะอันตรายเจ้าหน้าที่ก็เลยฝากบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่เจอตัว แต่ถ้าเจอตัว อย่าทำร้ายเสือ อุ้ย เราบอกเสืออย่าทำร้ายเราได้ไหมคะ
เดี๋ยวนะ เออ เราจะทำร้ายเสือเหรอ
แต่บางทีชาวบ้านก็อาจจะตกใจแล้วกลัวจะโดนเสือทำร้ายก็เลยต้องป้องกันตัวอาจจะแบบ
อืม อาจจะมีอาวุธอยู่ที่ตัว
ใช่ค่ะอาจจะมีอาวุธเพื่อที่จะป้องกันตัวและอาจจะทำร้ายเสือไปอย่างเงี้ย เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าอย่าทำร้ายเสือเพราะถ้าทำร้ายเสือแล้วเสือบาดเจ็บเสือไม่ได้ตายเนี่ยมันจะยิ่งดุกว่าเดิม
อืม อ๋อ
มันอาจจะกลับมาทำร้ายชาวบ้านที่พบเห็นได้ เบื้องต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่า ดูแลให้อยู่กำลังสอดส่องให้อยู่นะคะว่าเจ้าเสือตัวนี้ยังอยู่ในบริเวณดังกล่าวหรือเปล่า ชาวบ้านก็กังวลเข้าใจความกังวลมากเลย
ก็ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ขนาดนั้น
ระวังกันหน่อยแล้วกันนะใครอยู่แถวนั้นนะฮะ
นะคะ ค่ะ